สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ เป็นไงกันบ้าง ปักหลังเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ ชาวราศีกันย์เราจะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรในปักหลังนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มจากการงานดูซิว่าการงานในปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรชาวราศีกันย์ ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ การงานอู้พระแม่อุมา งานยาก งานยากงานใหญ่คุณเอาอยู่ มีความฟลุกด้วยนะคะ เรา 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 เรามาดูกัน อืม อ่า ไพ่ใบแรกพระแม่อุมานะคะ งานยากงานใหญ่คุณจะเอาอยู่นะคะ ช่วงนี้เหนื่อยสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าคุณมีภาวะผู้นำ อาจจะแบบมีการโยนงานใหม่คุณทำอะไรอะไรก็คุณก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่พระศิวะผู้ใหญ่ให้คุณให้โทษแบบไม่มีเหตุผล บางทีอาจจะมีแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวไม่ยุ่งกับหน้าที่การงานก็ได้ เหมือนลักษณะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว ก็อาจจะมีช่วงของการแบบยุ่งมาก แล้วก็มีช่วงจังหวะของแบบเงียบมากอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ก็ก็เอาอยู่อยู่นะคะ ไปต่อได้กับหน้าที่การงานนะคะ สุดท้ายเท้าท่าตลดเทวดาท่านว่าจะให้โชคนะคะ มีเรื่องอะไรเข้ามาแบบฟุกๆ มาจากผู้ใหญ่มาจากคนที่ เอ่อให้งานคุณให้โปรเจกต์ได้เลย ใครรองานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานแบบฟุกๆนะคะ แต่อาจจะได้งานที่ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยโมลา อืม อาจจะเป็นประมาณแบบไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะยังไง เอ่อ ไม่ชอบงานนี้ หรือว่าเหนื่อยเกินไปอะไรแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็เผื่อใจไว้ด้วย บางทีมันอาจจะเข้ามาในนาทีสุดท้ายของความสำเร็จของการได้งานหรือได้อะไรแบบมันฟลุกอะนะคะ อ่ะ ทีนี้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ อะไรอะไรคุณก็จะจัดการได้ตัวรอดได้นะคะ ในหน้าที่การงาน อืม ใครที่มีหุ้นส่วนระมัดระวังนิดนึงเนาะ การแตกคอกันหรือว่าการหักหลังกันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร การเงิน การเงิน การเงินก็มีลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะ การเงินดี มีเกณฑ์การได้เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนเป็นได้ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ หรือช่องทางใหม่ๆ การเงินที่ดีเนี่ยมาจากผู้ใหญ่สนับสนุนหรือว่าความรู้ความสามารถของคุณ อาจจะมีเกณฑ์ได้แก้ไขบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การเงินก็เป็นไปได้ เกี่ยวกับหน้าที่การเงิน คือเหมือนได้แก้ไขอ่ะ เออ หรืออาจจะโปะหนี้ก็เป็นไปได้ด้วยแบบนั้นเลยนะคะ หรือได้เงินเดือนเพิ่ม ได้ช่องทางการหาเงินใหม่ๆ อุ้ยเท้าถ้าตลดขึ้นใต้สำรับมาซ้ำกับเรื่องโชคลาภที่แบบฟุกๆ อาจจะได้มาแบบไม่คาดคิด เป็นได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องเงินดีจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ มีเกณฑ์การปรับปรุงแก้ไขในส่วนของเรื่องการเงินได้ดีในช่วงนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าคุณมีโชคลาภหรือเปล่า ถ้าเสี่ยงโชคถูกไหมเลขเด่นเลขดังคืออะไร หรือได้โชคมาจากด้านไหน นะคะอ่ะขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยด้วย พระแม่ธรณีบ้านให้โชคนะคะ ขอให้คุณมีความหนักแน่น หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง และเลขเก้า ไพ่ใบที่สอง ว้าว เป็นไพ่พระพิฆเนศทรงหนูครอบครัวให้โชคนะคะ ความสำเร็จเออเลขเนี่ย ครอบครัวอาจจะให้มาหรือเด็กให้มาลองไปดูนะคะ คือเลขมันไม่ได้มาจากตัวเองอะอาจจะเป็นบ้านหรือใครให้เลขอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ เลขหนึ่งเด่น ไพ่ใบที่สามความไม่เที่ยงนะคะ อย่าเล่นเยอะนะคะ มันต้องอยู่แต่ เล่นแต่พอดีพอเพียงนะคะ ได้มาก็อาจจะได้มาแบบพอดี พอเหมาะพอเจาะมาใช้จ่ายบางอย่างที่คุณต้องการเป็นได้ เลขสิบเอ็ดเด่น สามห้าห้าสาม ใต้สำรับนี่เลขหนึ่ง สองห้าห้าสองนะคะ เด่นด้วย อืม อ่ะ ครอบครัวคนรักก็ให้เลขที่ดีได้หรือให้โชคได้นะคะ มีเสน่ห์ให้โชคนะคะ เออ มาจากอะไรนะ เขาเรียกอะไรอันเนี้ย ทำไมวันนี้ลืมประโยคนี้มากเลย เออ ที่แบบโชคลาภมาจากเสน่ห์ เสน่หาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ๊ย ทำไมลืมคำนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เออ ตามนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไร ชาวราศีกันย์ ความรักล่ะ ความรัก ขำตัวเองอ่ะ จำคำไม่ได้ ความรัก โชคมาจากเสน่หา เออ อ่ะ ประ ประโยคนี้ก็น่าจะได้อยู่ <laughs> ความรัก โอ๊ย ทำไมชาวราศีกันนี่ มันฟลุกทั้งเรื่องงาน ฟลุกทั้งเรื่องเงิน และฟลุกทั้งความรักเลย เจอแบบฟลุกๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะใช่คนนี้หรือเจอคนนี้หรือแบบเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจ เออ ทะเลาะไปทะเลาะมาชอบกันซะงั้นก็มีด้วย เออ เจอจากเดินทาง เจอจากชาวต่างชาติ เจอจากออนไลน์แบบฟลุกๆก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อืม หรือว่า เอ่อ จับพลัดจับผลูไปเจอคนรักเก่าก็กลับมาคุยกันใหม่ หรือว่ากลับมาคบกันจากคนที่เคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับคนโสดนะคะ เออ ถ้าคุณเปิดใจนะ แต่คุณออกแนวรักความโสดสักหน่อยรักอิสระนะคะ รู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์มีแล้วจะปวดหัว คุณคิดแบบนี้ แต่ถ้าคุณเปิดใจมันจะเข้ามาแบบฟุกๆอ่ะ เออ อ่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ระมัดระวังปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆ แต่ก็จะผ่านไปได้ อยู่กันแบบเพื่อนหรือว่า เอ่อ อยู่กันแบบ นิ่งๆเงียบๆ อยากอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้ชาวราศีกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ใจความรู้สึก ซึ่งกันและกัน แล้วก็เติมความหวานให้กัน ความรักก็น่าจะไปต่อได้ หรือว่าราบรื่นขึ้นนะคะอ่ะ และนี่คือปักหลังเดือนสิงหาคม ชาวราศีกัน ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ